อันนี้เพิ่งจะออกมาใหม่เลยครับ อ๋อ ผมเพิ่งจะเห็นตัวจริงเนี่ยมันก็ใหญ่อยู่นะ
อุ้ยอย่าน้องอย่าไปพูดงั้น ออกจากร้านไม่ถึง5 นาทีมันชนแล้วหน้าร้านเลย
<laughs> เจิมเลยใช่ไหม โอ้ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยฮะ เดี๋ยวเราจะไปรับแฟนกันนะ ถึงไอ้นี่ละ จะ สามทุ่มครึ่ง ละ เราต้องไปก่อน เดี๋ยวมันรอ เดี๋ยวมันด่าเรา <laughs> เดี๋ยวเราจะไปทางลัด ก่อนออกเช็คไอ้นี่น้ำมันเลยนะ น้ำมันมันอยู่หน่อยหนึ่งอ่ะ น่าจะถึงอยู่เวฟนะ ไม่น่าจะกินเยอะขนาดนั้นนะ น่าจะถึง ถึงแล้วก็กลับได้ด้วย น่าจะนะ เพราะว่า ลองเอียงมันเอียงไม่ได้อะมันต้องแบบตั้งตรงใช่ไหม แล้วก็เอาไฟส่องเอา ข้างๆมันยังมองเห็นนะ แต่ไม่รู้ว่าตรงข้างหน้าไม่รู้ว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะ ลองเสี่ยงดู โห อากาศเย็นมากเลย กะแล้วตอนเย็นต้องฝนตก เห็นฟ้ามันครึ้มๆไง ตกสนักเลยอ่ะ ขอให้ถึงแล้วก็กลับได้ด้วยเถอะ <laughs> ขี้เกียจจูง ตอนแรกจะไปทางเลี่ยงเมือง กะว่าแบบไอ้ถ้าไปทางเลี่ยงเมืองนี่สงสัยน้ำมันไม่พอแน่ อันนี้เราจะลัดเลย คือสะพานนี้ไปเลย อุ้ยอากาศเย็น เราต้องค่อยๆไป อย่าให้น้ำมันมันมอด ยิ่งบิดยิ่งซดน้ำมันใช่ไหม เราก็ต้องไปแบบ เนี่ยไปแค่60พอ ถึง น่าจะอยู่ไม่ถึงลิตรแล้วล่ะ เพราะว่าเกณฑ์เนี้ยมันดูไม่ได้ไงเกณฑ์เนี้ยเนี่ยเกณฑ์เนี้ยมันดูไม่ได้ มันเสียตั้งนานแล้ว ถ้าซ่อมนี่คือก็ต้องเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนยกชุดเลยมั้ง ไม่รู้เหมือนกันอะ ไม่อยากเปลี่ยนยกชุดอะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเลยดีกว่า ไม่อยากรอ ตอนแรกจะเอา Z900 ออกมานะ ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจ เพราะว่ากลับไปก็ต้องรอให้เครื่องเย็นถึงจะคุมไอ้นี่ผ้าได้ มันเป็นผ้าพลาสติกไง ถ้าคุมเลยอ่ะมันแบบเดี๋ยวมันไปโดนท่อแล้ว มันจะไหม้เสียอีก เพราะมันเคยเป็นแล้วไงเห็นแบบเครื่องมันอุ่นๆเลยนะ เราก็ไม่ได้แตะท่อว่ามันร้อนหรือเปล่าไง ก็เลยคุมไปปุ๊บไอ้เหี้ย งานงอกได้กินพลาสติกไหม้ เดี๋ยวเราข้ามเกาะกลางไปเลยดีกว่ารถไม่มี ต้องดูดีๆ ไหนวะนู่นเกาะกลางรถ ไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับเป็นอันตรายนะครับ เพราะว่าถ้ารถไฟเขียวมาแล้วรถมันมาเนี่ยมันอันตรายมาก แต่อันนี้ผมต้องลัดจริงๆเพราะว่า น้ำมันมันไม่ค่อยมี นะครับ เพราะเรามานี่ก็น่าจะอยู่ประมาณ5 นาที6 นาทีได้อยู่มั้ง โอเค ดับเครื่องไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเผื่อ น้ำมันหมด เวลานี้เราก็รอแฟนมานะ
2,000 years later.
มาแล้วลุงจ๋าครับ วันนี้ผู้ชายมารับ ไปลง
ให้ไว้เหอะ น้ำมันก็ไม่มีด้วยเนี่ยไม่รู้จะจุงหรือเปล่า
อ้าว แล้วฉันใหญ่ก็ไม่เอามา
ขี้เกียจเอาออกกันเลย เดี๋ยวต้องไปคุมผ้าใหม่อีก นี่เนี่ยเสี่ยงดวงกันไปเลย หมดกระจุงแค่นั้นเอง แวะซื้ออะไรปะเนี่ย
กลับบ้านแล้วนะ
แวะซื้ออะไรปะเนี่ย
อ๋อแล้วไม่เข้าเซเว่นเหรอ
ไม่
โอเคไม่ก็ไม่เพราะว่าเรามีขนมปังแล้ว
โอเค ได้ดิ่งขับบ้านไปเลย เสียวน้ำมันหมดใจจะขาด <laughs> เดี๋ยวถ้าแม่งจุงนี่มีเฮแน่เลย วัดดวงกันไปเลย สรุปแวะใช่ไหม
แวะครับ
โอ้รถออกใหม่เลยวะ นินจา400
ก็จะเป็น
ไปให้ไว
แค่ไหนที่เรียกว่าไหว
มันก็ซื้อไวๆไม่ต้องซื้อมาม่าไงมันจะได้ไว นินจา400นี่ก็สวยเนี่ย อะไรอยู่เนี่ยมันซื้ออะไรมาเนี่ยอ๋อขนมปัง เพิ่งจะเห็นคันจริงแบบใกล้ๆนะ มันก็คันน้อยอยู่นะ เข้าเท่ากับพวก R15 เลย แต่หน้ามันจะใหญ่กว่า หน้าใหญ่กว่า R15 มาดูแบบทรงสปอร์ตกว่า มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะใส่หนวดด้วยหนวดคาร์บอน แต่งนะ แล้วก็ ไล่น็อตโอ้โหเหี้ยไล่น็อตทั้งคันเลยว่ะ ไล่น็อตเลดสีทอง ทั้งคันเลยอะ ไม่มีจุดไหนที่ไม่มีสีทอง น่าจะเป็นชิวแต่งแล้วนะ นู้นเป็นชิวไอ้นี่วะ นู้นชิวคู่กับรถมามันเป็นไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะสีชา ปกติมันต้องเป็นชิวใสปะ เฮ้ยมีรูนั่นด้วยว่ะชาร์จแบต เดี๋ยวเรายังไม่ได้รีวิวรูชาร์จแบตของเราเลยไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่ายังไม่ได้ลองนะ เดี๋ยวจะทำคลิปดูนะว่ามันใช้ได้หรือเปล่าตั้งแต่ซื้อมาปี2ปีแล้วยังไม่ได้เคยลองใช้นะ อกก็ดูสวยนะเพราะว่าอกมันยื่นออกไอ้นี่ไงเกือบที่ปักเท้าเลยถ้าเลยที่ปักเท้านี่แม่งทรงสปอร์ตแบบจ๋าๆเลย เขาเรียกว่าอกสนามนะ
นี่ไงติดแบบน้องก็ได้เนี่ยโทรศัพท์อย่างเงี้ย
ครับ
เออไม่ต้องไปซื้อหาอะไรให้มันติด
ฮะ ไม่ปิวครับผมวิ่ง200กว่าอย่างนี้เลย ผมขับZ900อยู่อะ ไม่ปิวครับ ก็ชนครับเพราะช่วงแรกๆอะช่วงแรกๆเราจะไม่ค่อยถนัด อะไรฮะผมรัดเอาอะ ไอตัวเนี้ยมันเป็นสายรัด ตัวแค่100 กว่าบาท ถ้าพี่จะเอาดีๆเลยก็เอาแบบติดกล้อง GoPro ไปเลยแล้วก็เอาไว้นั่นน่ะไอ้ดินพ็อกซี่อะพี่รู้จักปะ
เคยเห็นอยู่รุ่นหนึ่งอะที่มันจะเป็นแบบติดข้างเงี้ย
อย่างนั้นมันก็ใช้ได้พักหนึ่งพี่เดี๋ยวก็หลุด เพราะมันเป็นกาว 3M มันไม่ค่อยเหนียว เวลาขี่เร็วๆมันหลุด
ดีอันนี้มันหาแปลงยาก
แล้วของเขาต้องซื้อตัวขาจับแปลงมาก่อน
ใช่จะนอนทำทำไมอะ
บ้าหรอกขึ้น107ใครจะไปนั่งข้างเลย
<laughs> อันนี้เพิ่งจะออกมาใหม่เลยครับ อ๋อ ผมเพิ่งจะเห็นตัวจริงเนี่ยมันมันก็ใหญ่อยู่นะ
อุ้ยอย่าน้องอย่าไปพูดงั้น ออกจากร้านไม่ถึง5 นาทีมันชนแล้วนะออกจากร้านไม่ถึง5 นาทีมันชนแล้วหน้าร้านเลย
<laughs> เจิมเลยใช่ไหม โอ้ ครับ
คือคนขายปวดหัวมากเลย
<laughs> ครับ เขาสนใจกล้องติดหมวกอยู่แล้ว ก็เลยแนะนำเขาไปนะ ถ้าแบบให้ดีๆเลยก็ใช้ดินพ็อกซี่นะฮะ ติดกล้องอย่างที่ยูทูบเบอร์หลายๆคนทำนะ ปั้นให้เป็นฐานแล้วก็เอา 3M ติดนะ ถ้าติดข้างๆครับผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันใช้ไปนานๆนะมันอาจจะหลุดได้เพราะว่ากล้อง GoPro มันอยู่ข้างๆใช่ป่ะแล้วมันโต้ลมอ่ะแล้วมัน ทำให้ไอ้นี่ 3M มันลอกได้นะ ใช้ไปนานๆมีโอกาสเสี่ยงถ้าไว้ข้างหน้าเราเนี่ยไว้ข้างหน้าเราอย่างเงี้ยตรงปากอ่ะมันเป็นส่วนน้อยมากที่จะหลุดนะเพราะว่ามันลูดลมพอดีไงมันอยู่กับโครงหมวกพอดีไง ถ้าอยู่ข้างๆมันแบบมันโต้ลมแบบปะทะ 100% แน่นอนอ่ะ มันอยู่ไม่นานหรอก แต่ของผมมันใช้สายรัดอยู่ไงยังใช้โทรศัพท์อยู่ <laughs> ไม่มีงบซื้อ GoPro นะ นินจา400นะครับเมื่อกี้คุยกับพี่เขานิดนึงเขาบอกว่า ถอยมาวันแรกก็ชนซะแล้ว <laughs> เจิม โอเคถึงบ้านแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะจ๊ะ ฮู้กับผม MB26TH ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าฮู้
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be.